ที่เก้าสิบสอง ท่านออสติน อีโน่ฆ่าชนเผ่าของพวกเรามากมายขนาดนี้ ในเมื่อเขาบาดเจ็บอยู่ ทำไมท่านไม่ลงมือฆ่าเขาเสียเลยล่ะ ไม่ใช่อีโน่ที่ฆ่าชนเผ่าของพวกเรา เมื่อกี้ข้ากับอีโน่ก็แค่แสดงละครเท่านั้นเอง ฮะ อะไรนะ ชนเผ่าของพวกเราไม่ใช่อีโน่เป็นคนฆ่าหรอกเหรอ เมื่อกี้นายท่านกับอีโน่สู้กันแทบเป็นแทบตาย จนฆ่ากันแทบตาย แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพวกเขากำลังแสดงละครเสียงั้น เออ พวกเราต้องทำแบบนี้ก็เพื่อล่อตัวฆาตกรตัวจริงออกมา เมื่อพวกเขาเห็นข้ากับอีโน่บาดเจ็บสาหัส คาดว่าคงอดไม่ได้ที่จะออกมาพบพวกเราโดยเร็ว เออ ที่แท้ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ทักษะการแสดงของแวมไพร์ขั้นเทพขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าข้าเห็นท่าทางของอีโน่ดูเหมือนจะโกรธเอามาก ล้วนเป็นการแสดงหรอกเหรอ ไม่ ตอนนั้นไม่ใช่การแสดง เขาน่าจะโกรธเข้าจริงๆเหรอ วินาทีที่ข้าตัดขาดสัญญานั้น ข้ารู้ดีว่าอีโน่จะไม่ให้อภัยข้าแน่นอน เอาเถอะ ไม่ต้องพูดให้มากความแล้ว ออกไปจากที่นี่ก่อน แมลงตัวน้อยที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง น่าจะมาหาพวกเราในไม่ช้านี้แล้ว <laughs> เยี่ยมมาก ในที่สุดอีโน่ก็ได้รับบาดเจ็บแล้ว มนุษย์หมาป่าที่ชื่อออสตินตัวนั้นทรงพลังจริงๆ แถมยังเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม ถึงตอนนี้ แล้วพวกเขาทั้งสอง คนต่างก็ได้รับบาดเจ็บ มันเป็นโอกาสเหมาะที่พวกเราจะลงมือสังหาร ถูกต้อง ออสตินถึงกับตัดขาดสัญญา ดูเหมือนว่าพวกเขามิได้แกล้งแสดงละครอยู่ ท่านอาวุโส ตอนนี้ท่านสามารถทำตามแผนที่วางไว้ได้แล้ว ส่วนข้า ออสตินได้จากไปแล้ว คิดว่าเขากำลังนำมนุษย์หมาป่าที่หนีไปตอนนั้นติดตามเขากลับเผ่าหมาป่า ข้าก็ใกล้เวลาที่ต้องกลับไปแล้ว ข้าต้องจัดการออสตินและพวกที่ติดตามเขาทีเดียวพร้อมๆกัน อืม มนุษย์หมาป่าตนนั้น ก็บาดเจ็บสาหัสไป เชื่อว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า หวังว่าการค้าขายคราวหน้า ข้ายังจะได้พบเจ้าอีก แน่นอน ไม่มีวันหรอก เฮ้อ การค้าขายกันหรือ ข้าเสียสละลูกหมาป่าไปตั้งมากมาย ตั้งหลายคน ทุกครั้งไอ้แก่คนนี้ให้ข้าแค่ยาเลือกหลอดเดียวเท่านั้นเอง เฮ้ ข้ารู้ดี สักวันหนึ่งเมื่องานสำเร็จ ข้าจะต้องถูกไอ้แก่อย่างเจ้าฆ่าทิ้งไม่ช้าก็เร็ว ข้ารอช่วงเวลานี้มาหลายปีแล้ว สถานที่ที่เก็บยาเลือกที่พวกเจ้าพัฒนาขึ้น ข้ารู้มานานแล้ว วันนี้ยาเลือกที่พวกเจ้ามีทั้งหมดก็จะกลับมาเป็นของข้าแล้ว หวังว่าความขัดแย้งในเผ่าแวมไพร์ของพวกเจ้ายิ่งเลวร้ายก็ยิ่งเป็นการดี เฮ้ ส่วนข้าจะอาศัยยาเลือกชุดนี้ เพื่อได้กลายเป็นราชาที่แข็งแกร่งที่สุดในสามเผ่าพันธุ์ สำหรับออสติน ความแข็งแกร่งของเขาอยู่เหนือการคาดหมายของข้า ครั้งนี้ข้าต้องใช้ประโยชน์จากอาการบาดเจ็บสาหัสของเขามาจัดการกับเขาเสีย ข้าออสตินเสีย ข้าก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ก็รู้ดีว่าเป็นแค่การแสดง ออสตินถึงกับตักขาดสัญญาจริงๆเหรอ เชอะ ไอ้คนโกหก อะไรที่ว่าข้าคือเจ้านายตลอดกาล ล้วนเป็นคำพูดที่โกหกของออสติน เมื่อก่อนเขาต้องเคยโกหกข้ามาโดยตลอด เป้าหมายสูงสุดของเขาคือการได้อิสรภาพขึ้นมา และทอดทิ้งข้า เฮ้อ ดูเหมือนว่า เจ้าชายอีโน่จะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยนะ น่าเสียดายที่เจ้าต่อต้านสภา เพื่อทาสรับใช้หมาป่าตนนั้น ผลสุดท้ายคิดไม่ถึงสินะ ว่าจะถูกทาสรับใช้หมาป่าของเจ้าหักหลังนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้แก่หนังเหนียว ในที่สุดก็โผล่หัวออกมา ฮะ ดูท่าทางที่หมดสภาพไร้เรี่ยวแรงของเจ้าสิช่างน่าสมเพชสินี่กระไร หรือว่าอยากให้ข้าช่วยปลดปล่อยเจ้าล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ ตาข้างในของเจ้าที่เห็นว่าข้าอ่อนแอไร้เรี่ยวแรงฮะ จะจะเจ้า ข้ากำลังลุกเป็นไฟ ก็จะเอาเจ้านี่แหละมาดับไฟแห่งความโกรธของข้า อ้า